ครับอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหานะครับของ BYD Atto ทรี นะครับ ก็คือท่อ ท่อตรงนี้ครับเป็นท่อทำความเย็นนะครับ คือท่อท่อเย็นแล้วกันเรียกอย่างนี้ เวลามันโดน ไอ้น้ำในอากาศกระทบนะครับ ซึ่งโรงงานสร้างมามีฉนวน สั้นแค่นี้ ซึ่งอันนี้เดิมมันอยู่ชิดติดกับจุกสีฟ้านี่นี่ผมร่นเข้าไป นะครับ ก็ให้มาแค่นี้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเวลาไอ้น้ำในอากาศปะทะกับความเย็นนะครับ มันมันก็จะหยดลงที่เซ็นเซอร์สวิตช์ตัวนี้นะครับ บนปลั๊กนี่เลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ มันจะย้อยลงไป อาจจะมีปัญหาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็เลยกันดีกว่านะครับเพราะโรงงานทำมาให้สั้นแค่นี้ ปกติมันอยู่อยู่ติดกับ สีฟ้านี้นี่ผมร่นเข้าไป ประเดี๋ยววิธีการผมก็ได้เตรียมท่อไว้แล้วนะครับเนี่ยไปหาท่อ ฉนวนหุ้มของไอ้ ไอ้นี่แหละท่อรถยนต์นี่แหละฉนวนท่อรถยนต์นะครับ แล้วก็มาผ่าเพื่อจะใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวใช้ cable tie สีดำรัด นะครับ นะ อ่ะโอเคนะครับ ครับอันนี้ผมก็จะกรีดจะกรีดตัวนี้ทิ้งเลยนะครับผมเพราะว่า มันไม่เหมาะ นะครับกรีดทิ้งเลย กรีดทิ้งไปเลย โอเคเอาออกทิ้งเลยนะครับผมเนี่ย ให้มาบางแล้วก็สั้น นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้จะทิ้งไปเลยนะครับผม ทำความสะอาดเครื่องมือสักนิดหน่อยนะครับ ทำความสะอาดครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาท่ออันนี้ กดเข้าไปนะครับ ผ่าตรงนี้แล้วเดี๋ยวใช้ cable tie สีดำรัดเลยนะครับผม นะครับห่อเข้าไปเลย นะครับ รัดถึงนี้ เดี๋ยวจะใช้ cable tie รัด ก็เสร็จแล้วครับผม โอเคประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นะ อันนี้เราต้องผ่าเพราะมันมีตัวนี้ตัวนี้กั้นอยู่กับตัวนี้ ซึ่งใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะเราไม่ใช่ช่างแอร์แล้วก็ไม่ได้มาจากโรงงาน เพราะนั้นก็ผ่า แล้วเดี๋ยวพอใช้ cable tie รัดอย่างเงี้ย มันก็จะพอดีไม่ต้องใช้กาวรัดนะครับ ใช้ cable tie รัดเนี่ย รัดตรงนี้ตรงนี้สองสองเส้นสองเส้นนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ อันนี้ครับผมก็ได้ cable tie มานะครับ เดี๋ยวเลือกสีดำเพราะมันจะ ดูดีหน่อยนะครับผม เนี่ยครับได้ไซส์นี้มาเนี่ย ได้ไซส์นี้มานะครับ ครับอันนี้ก็รับมาเรื่อยๆแล้วนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เราก็ต้องสองตัวที่ตรงนี้นะครับซ้ายขวาให้ประชิดหน่อยสักสองตัวนะครับผม ประมาณนี้ นะครับ ก็บีบบีบมันหน่อยนะฮะ เพื่อไม่ให้กระทบกับอากาศโดยตรง จัดให้ดีนะครับจัดทรงก็ได้จัดทรงให้ดีแล้วก็ไม่ต้องตึงมากนะครับเพราะว่าปากแผลมันที่เรากรีดเนี่ย มันหุบ มันหุบประมาณนี้ ครับนี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาตรงส่วนโค้งเนี่ยครับผมเนี่ยไม่อ้าแล้ว นะครับ แต่ว่าหัวท้ายต้องแข็งๆหน่อย คือกวดเต็มที่ได้หัวท้ายตรงนี้ นะครับประมาณนี้ก็จัดให้สวยนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาน้ำหยดลงสวิตช์เซนเซอร์ตัวนี้ ลงสวิตช์เซนเซอร์ตัวนี้สองตัวนี้มีส่วน ที่เมื่อก่อนผมของโรงงานนะที่ผมกรีดทิ้งนะตอนนี้ ก็มีสิทธิ์หลุดตัวนี้ได้แต่ตัวนี้โดนเต็มๆนะครับประจำน้ำจะหยดลงตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งโรงงานทำมาสั้น ส่วนฝั่งนี้พันด้วยผ้าเทปอะไรแบบ กันความร้อนด้วยฉนวย เป็นอะไรคล้ายๆสีเงินกันความร้อนอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวตัด จัดให้สวยงามนะครับคือคน มีความรู้เชิงช่างอยู่บ้างแล้วก็ เป็นระเบียบนะครับเพราะนั้นก็ หัวของมันเนี่ยครับควรจะเป็นระเบียบ สำหรับผมนะคนอื่นไม่ทราบ นะครับเนี่ยหัวเป็นระเบียบแล้วไปทิศทางเดียวกันเดี๋ยวเราเอาครีมมาตัดก็เสร็จแล้วนะครับผม ครับนี่ก็ตัดมาเรื่อยๆนะครับเหลือสามเส้น นะครับ เส้นสุดท้ายนะครับผม โอเค ว่าเรียบร้อย อันนี้น้ำไม่หยดแล้วครับผม นะก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาน้ำหยดลง สวิตช์เซนเซอร์ตัวล่างเนี่ยโดนเต็มๆตัวนี้นะครับส่วนตัวนู้นก็โดนบ้างบางจังหวะ แล้วก็ส่วนส่วน ส่วนตรงนี้นะครับก็จะลงไปอยู่ประมาณนั้นน้ำจะเยอะนะครับผม เนี่ยครับเดิมก็จะเห็นว่ามีคราบน้ำด้วยนะครับนะคราบน้ำนะครับ ของท่อแอร์ที่หยดมาเป็นคราบนะ คราบน้ำ ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยครับมันจะอยู่ตรงนี้ด้วยท่อน ท่อนของโรงงานที่ให้มาเนี่ยเนี่ยซึ่งตอนนี้ผมตัดทิ้งมาแล้วนะครับ เนี่ยนะ เอ่อ ก็จะเห็นว่าน้ำมันจะหยดลงสองที่ ประมาณสวิตช์ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้เต็มเต็มตัวนี้เต็มเต็มเต็มนะครับ แล้วก็จะมีคราบน้ำแห้ง เมื่อวานผมไปเข้าศูนย์ที่พระรามสองมาเช็ค ห้าพัน กิโลเมตรแรก ก็เลยทำชุดนี้ขึ้นมานะครับ ในการเดินทาง นะครับก็แค่นี้ นะครับผม ส่วนเมื่อก่อนนะครับ ตรงส่วนนี้มันก็จะย้อยลงไปที่ปลั๊กสีส้มนี่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับผม ก็จะย้อยที่ปลั๊กสีส้ม จากด้านบนตรงนี้นะครับ ตั้งแต่บริเวณตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้ มันก็ จะย้อยลงไปในปลั๊กสีส้มตรงนี้ได้ ซึ่งเป็นปลั๊กไฟแรงสูงเข้า แบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้ หลังจากผมทำตรงนี้แล้วก็โอเค นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ รัดด้วย cable tie นะครับ ก็ดูดี เดี๋ยวก็จะทำการ เช็ดล้างตรงนี้ให้มันสะอาดนะครับ จากเป็นคราบน้ำนะ จากแสงเนี่ยสองที่เนี่ยก็จะเป็นคราบน้ำเนี่ยนะ เดี๋ยวก็จะเช็ดให้มันสะอาดนะครับผม ครับขณะนี้ผมก็ได้ทำความสะอาด คราบตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม กับตรงนี้นะฮะ กับตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้ตรงนี้จะจะเลอะเทอะหน่อย นี่ผมก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นไอการป้องกันน้ำหยด ของ BYD Atto สาม จากท่อแอร์ลงในส่วนของ แผงสวิตช์ control ซึ่งมีแผงสวิตช์ control อยู่ จำนวนหลายตัวนะครับ ตรงนี้หลายตัวนะครับ ถ้านับ <laughs> ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะ ห้าตัว ตัวในนุ่นอีกตัวนึงนะประมาณนี้ แต่น้ำมันจะหยดลงเต็มๆก็ตัวนี้นะครับผม ซึ่งหลังจากทำตรงนี้แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาไปก็ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ การป้องกัน น้ำหยดจากท่อแอร์คอยล์เย็นนะ คอยล์เย็นที่ลงบน ไมโครคอนโทรลเลอร์ พวกสวิตช์ไมโครคอนโทรลเลอร์ ตรงส่วนบริเวณ Head Unit ตรงนี้นะครับผมนะ ก็โอเค นะครับ ประมาณนี้ สวัสดีครับ